ตอนปลงผมให้ดูด้วยค่ะ
นี่แม่มันจบกล่าว แล้วก็ส่วนอีกคนหนึ่งให้คุณย่า
น่ารักมาก
อีกคนหนึ่งให้คุณย่า
น่ารักเนาะ
คุณยายให้คุณย่าคุณยาย
น่ารักมาก
อ้าวเนี่ยพวกไหนมาคุยเตรพวกไหนคุยขนม
ตายแล้วดิฉันฟังไม่ออกอ่ะ
อ้าวนาคที่สอง นาคที่สองใหญ่สำเริง แล้วก็ให้ใครมาอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะ
น่ารักมาก นี่เพื่อนพี่แพรรี่นั่งเต็มเลยเพื่อนพี่แพรรี่นั่งกันเต็มเลยนี่ นี่เพื่อนพี่แพรรี่
เอาไปจบนอกสัน ยายสำเริงเอาใครญาติเราทางโน้นเลยญาติทางฝ่าย มารดาน่ะเอามาคนแก่หน่อย
นี่นะคะเดี๋ยวน้องฟอร์ดเตรียมตัวแล้วนะคะ
ญาติฝ่ายมารดาของคุณน่ะแก่หน่อยมา เอาออยไม่รู้คุยเลย เอาผ้าขาวม้าพาดบ่าให้นาคด้วย
เพื่อนพี่แพรรี่ค่ะ
เอาไม่รื่นคุย
นั่งเมาส์มอยกันเต็มเลยดูสิ
เจ๊มันก็น้องเมเวีย
งานน้องฟอร์ดเนี่ย
เอาเมเวียโมเมยุสบายพาดบ่าออยเมพอง
รวมๆแล้วสิริอายุเกือบพันปี ไหวไหมคะ
เอาเนี่ยเมเนียงนารุสบายบางกอสนอมเด็กดื้อ
ตายแล้ว
เอา
ดิฉันฟังไม่ออกแล้ว
ใครมีผ้าขาวม้า ออยเวียสนอมใจ
อ๋อได้ค่ะตายแล้ว อ๋อขอโทษนะคะ
เอาออยออนไลน์โมเทน เนียง
ภาษาไทยกดหนึ่ง
นังยาย นายธนัดเอา
ช่องดิฉันไม่มีซับนะคะซับแปลนะคะ
รสบายบังกอสนอมเด็กดื้อมานายอ๋อนี่แม่เบอร์ต้องแม่ใบเพชรนะ
อากาศ อบอ้าวนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่ร้อนดีค่ะดีค่ะ บรรยากาศเป็นใจ ถ้าร้อนกว่านี้ก็หน้าพี่แพรรี่ก็จะหยือค่ะ เห็นไหมคะพี่แพรรี่นั่งอยู่กับเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็มีอันนี้ คุณตาคุณยายนะคะ แล้วก็ญาติฝ่ายของน้องฟอร์ด นั่นล่ะ มายิ้มแย้มใหญ่เลยเดี๋ยวไปเจอเพื่อนๆแล้วยิ้มแย้มนั่นนั่นนั่นน่ะถ่ายรูปใหญ่นั่น
เอายายโมโยสบายเอากอหน้าสบายโซแต่วิ่งตุ้งอยู่หน้าอยู่ไหนนั่นตุ้งด้วยกันโอกาส เดี๋ยวโมยนะกันเมื่อกันเลย
หนูฟังไม่ออกค่ะ <laughs> ภาษาไทยกดหนึ่ง
ไปโซดอ้อบังกอสนอมใจโอ้ยคนเจ้าเอ้ยไอ้โน แม่เวียก็ได้ทีเนี้ย โยสบายบังกอ
เดี๋ยวเรา ทำบุญอะไรเรียบร้อยเสร็จเดี๋ยวก็จะมีการพิธีปลงผมนะคะ เดี๋ยวรอก่อน
ภาคอย่างนา เมื่อเจ้าอะ อนุเคราะห์
พี่แพรรี่นั่งอยู่ในหมู่เพื่อนๆค่ะ
นะ
นี่ไม่ได้แหงมาลาคนสวย <laughs> พี่แพรรี่นั่งอยู่กับเพื่อนๆค่ะ
สนอมนะเอากอนนี้เด้อ
คนดูเยอะยัง
เกือบ 2,000 แล้วค่ะ
โอ้ยเก่งมาก
ที่ไหนคะ
เอนาในผ้าเอนาถาดอะไรเสมียน
ที่ประโคนชัยค่ะ บ้านน้องฟอร์ดบ้านบุญช่วย รีบมากันเลยค่ะ มาได้ก็มาเลยค่ะ
ใบบัว
มากันเลยค่ะรีบมาได้
มาดูช่างนะช่างสวยมาก
สาบใบบัวให้พ่อแม่มาถือมา
<laughs> อ๋อไม่ใช่
ชมท่านสบายจำกราบ
พิธีกรค่ะ เป็นพระเป็นคนเรียกค่ะ พระเป็นคนเรียก ไม่มีคนนี้ไม่มีพิธีกรใช่
ยายกับบัตรอาสบะรอ
ไม่มีนายพิธีพระเป็นนายพิธีค่ะ
ตุกน้องกันเรือแรงเลย
วันนี้พระเป็นนายพิธี นี่แล้วก็มีพี่แพรรี่
ตุกรอน้องกันเลยเนอะ
นั่งร้อนอยู่นั่นค่ะ
យើងโยมอยู่ตัวถวายบัตรทุกตัวกันหมดเลย
เดี๋ยว
โยมอยู่ตัวถวาย
ใช่ค่ะบ้านบุญช่วยบุรีรัมย์ถูกต้องค่ะ
นาครีบมาเลยมาเข้ามาตามลำดับ
รีบมาเลยค่ะใกล้ๆก็มาได้เลยค่ะมางานบุญกันนะคะงานบวชน้องฟอร์ด
คุยเวียนเรียนได้คิดกันหน่อยพี่น้อง
ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ แฟนนาคหล่อมากค่ะ
สวยเปล่า
หล่อค่ะเอาสวยก็สวย
ช่างอะ ไม่รู้จะสวยหรือหล่อ
<laughs> ช่างหล่อจ้า
เจ๊จะเปลี่ยนตามเอาเราแม่เวียโมทองเตอเอาคุยแต่เล่น
ไม่อยู่ในเมืองแบบเผื่อแบบเด็กๆจะไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยกัน แต่เมื่อกี้แกก็บอกอยู่ว่าเออนอนแถวนี้ก็ดี
เย็นดีแล้วดูดี
ออนไลน์คุยกันเนี่ย
ขอบคุณครับ
ออนไลน์คุยกันเนี่ย
สวัสดี FC ทุกท่านเลย มาละตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะอยู่ในช่วงทำพิธีกันนะครับเก้าอี้มา
ยับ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  เอ๊ะเอาแม่คุยกัน
ทานข้าวมายัง
ยังเลยค่ะ
เอาแม่คุยกัน
ไม่ยังไม่เป็นไรค่ะแม่แดงเดี๋ยวรอพร้อมๆกัน ญาติเยอะมากค่ะ แล้วก็เป็นรุ่นเดียวกับพี่แพรรี่ทั้งนั้นเลยดูสิ ญาติรุ่นเดียวกับพี่แพรรี่ทั้งนั้นเลย
ไหนใบบัวไหนหน้าเข้ามาแต่งตัวมาก่อน
มาหน้ากำลังแต่งตัวหนูหน้ากำลังแต่งตัว นู่นหน้ากำลังแต่งตัว
โจเจ๊ตอนเต้นเอามีเอากี่สันกับบอกใคร โจบ้านแต่ที่โจไหน
<laughs> สนุกสนานค่ะตอนเช้าไม่เป็นไรนะคะพี่แพรรี่ไม่รู้เพราะว่าแกไม่ได้ดูไลฟ์สด ตอนเรียนจบแล้วค่ะฝึกงานเรียบร้อยแล้วด้วยตอนนี้ก็แล้วบวชเสร็จก็แต่งเลยค่ะ
ไอ้นางว่าพวกจำโจโจขึ้นโรงเรียนเรียนรอบบ้านลูกพี่หันหน้าไปโน่น อาเมนาตาเมนาจำโจ
น่าจะบวช
เมนา
เหมือนเห็นตรงนู้นหลุมเหมือนจะบวช3ไหมคะ3องค์ไหม เพราะเห็น อ๋อเป็น4เหรอคะเป็น3ค่ะบวชเป็น3องค์ มี2ขอบคุณค่ะพี่จารุวรรณ ซ้อมค่ะเป็นการซ้อมงานแต่งค่ะเพราะเดี๋ยวบวชเสร็จก็แต่งเลย
ยังสวยเลย
ค่ะ นี่ค่ะอยู่นี่ ไปถึงใครคะหนูหรือว่าพี่แพรรี่อ๋อพี่แพรรี่ <laughs> อำเภออะไร ปะโคนชัยอะค่ะอันนี้อำเภออะไรคะ พระพาชัยอำเภอพระพาชัยค่ะ ค่ะ3รูปใช่ค่ะพี่อยู่3รูป
อามาเสด็จเข้ามา นาคเข้ามา
นาคมาแล้วค่ะนาคมาแล้วนาคมาแล้ว
ไอ้หน้ามันคุยอ้อยกรุบตามเก้าอี้ลง อานา
ใช่ค่ะพิธีการเยอะพิธีการเยอะ นี่นาคมาแล้วนาคฟอร์ดมาแล้วค่ะ
กลาง นั่งตรงกลาง เอาตรงนี้ก็นั่งตรงกลางอย่างนี้แหละ
นี่ค่ะพิธีกรมาแล้วค่ะพี่
ដាក់ ផាត់បា អុយនេះថ្មីអានេះស្មៀនផាត់បាให้นั่งใหม่ไม่ถูกผิด
ฟอร์ดมาแล้ว
ด้าน ขวาด้านซ้าย
เหมือนในอะไรแต่ติ๊กสวยอ่ะ ติ๊กสวยอ่ะ
นี่ค่ะ นาคฟอร์ดค่ะแต่หน้าสวยขอบคุณมากค่ะติดตามพี่ก๊อฟขอบคุณนะคะพี่อิ๋ว อนุโมทนาสาธุค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามทุกการติดตามเลยค่ะ น้องฟอร์ดเนี่ย
ไอ้นาโกนใจโคตรจดเนี่ย
สวัสดีค่ะแม่เล็กนมโตร
องค์งานเนี่ยองค์งานคุณจมูกเอาหนองตาคุณจมูกเอาหนองตา
นี่อยู่งานบวชน้องฟอร์ดนะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจขอบคุณสำหรับผู้ติดตามขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมากค่ะ
ผัดขม้าใหม่เนี่ยเสมียนผัดขม้าใหม่ เสมียนผัดขม้าใหม่
โอ้อยู่กับเพื่อนๆพี่แพรรี่นะคะเต็มงานเลยดูสิ โอ้โห ทำไฮไลท์ทุกคนเลย
ผัดขม้าใหม่เสมียน
คุณแม่ทำไฮไลท์ทุกคนเลย
ผัดขม้าอ้อยเนี่ยทำไม โน่เน่โน่ขนมเจ้าเฮ้ยเอา
อนุโมทนาสาธุค่ะแม่เล็ก
ชกเสนออ้อยกันตรุย
20 วันค่ะ
ไอ้นาตรุยมันกินนู่นนะอ้อยกันเปลี่ยนทงนะเดี๋ยวอ้อยกันเปลี่ยนทงเลย
เกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้ว
จอยโยโมอ้อยเนี่ยโม
เรียนจบแล้วบวชเสร็จก็แต่งเลย
ไปเอาไว้นะน้อง
ไม่ได้แฟนน้องก๊อฟไม่ได้มาครับพี่ทีมทำงานครับ
เย้ เอาเย็นเย็นเย็นเลย
ดูดินั่งสวยอยู่นะ
เอาอ้อยของเกมโมพองกระเกมโมจะให้
ดูนั่งสวยอยู่นะ นั่งเมาส์มอยพี่แพรรี่เขานั่งเมาส์มอยกับเพื่อนเขาใหญ่เลยนะดูสิดูสิ
เอ๊ะ เอาเป็นเรื่องเอาเนี่ยเนี่ย เนี่ยของได้กัน
พี่แพรรี่ก็นั่งเมาส์มอยกับเพื่อนเขาใหญ่เลยดู
ไม่เนื้อเองนะเอาคุยคะแนนตัวเฮ้ย
ไม่ออกค่ะตอนนี้
คุยคะแนน
ฟังภาษาไทยกดหนึ่งเลยค่ะเนี่ย ภาษาไทยกดหนึ่งนะคะ
จะได้ไหน
เอาอีกจังเลยพอเลย
ดู ก็ถ่ายรูปแฟนเขาเน่ะน่ะ
ทำได้
น่ะดู
สีทำได้
เออมันต้องไอ้นั่นแล้ว
สีทนได้
อ่า
เอา
สวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
เอาอย่างนั้นเอาตามความเจตนาของเจ้าภาพ
อันนี้เป็นการขอขมานะคะ
อ้อยเนี่ยกันตรุยเอากันเปลี่ยนทงจงไอเบตรุยโมคเนให้ตรุยมาทางด้านเลขขันห้าเอาให้จับกันทุกองค์นะ
ดูแฟนเขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยฉันอิจฉามากดูสิยิ้มจนแก้มปีเลยน่ะ
เอาลงโม เอยุครบเนียนหาย
เออนะดู
ยุคเรือตะโมเวลา เราครบเนียนหายเองก็ไม่ได้จับคะแนนเอาตะโกนกี่จับสั้น
ไม่ใช่งานแต่งค่ะงานบวชค่ะคุณพี่ค่ะแต่งเสร็จแล้วค่อยบวชค่ะ
ให้เราเนินอายุก็จะนำเอง วางไว้ตอนนั้นเอาวางผ้านั้นไว้เอาวางตรวยไว้ก่อน
ใหญ่โตแทบบัว
วางไว้ข้างๆตัว
จริงค่ะแก้มอย่างกับลูกซาลาเปา
วางไว้ข้างๆตัว วางไว้ข้างๆตัวเอาประนมมือเจ้าขาประนมมือนั่งประนมมือ
เออหล่อมากดูสิ
เอาขอก้มกราบคุณพ่อคุณแม่เอาก้มกราบเอากราบหนึ
อนุโมทนาค่ะ บวชเสร็จก็ค่อยแต่งค่ะ หรืออาจจะหนีตามกันไปเลยก็ได้ค่ะ
ขึ้นกราบสอง
ดูมุมนี้สวยมุมนี้ดี
เจ๊คุยเราก็ได้กราบสาม
เห็นไหมล่ะแฟนเขานั่งอยู่ข้างหลังนั่นน่ะนะ
นั่งให้ดีเลยเพราะกล้องจับภาพวิดีโอด้วยเยอะแยะเลยวันนี้สื่อมามากมาย
เออ
เอาต่อไปให้เราตั้งนะโมนาคนักตั้งนะโมนะลองตั้งนะโมตามหลวงพ่อนะ
หนีตามไปเลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เดี๋ยวเราอนุโมทนาสาธุตามเลยนะคะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คนในไลน์นะคะ
ดังๆเน้อนะโมตัสสะภะคะวะโต
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะพี่แพน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะมารับบุญกันนะคะอนุโมทนาสาธุกันนะคะ
ว่าตามหลวงพ่อนะนาคนะว่าดังๆนะ โยโทโส โมหะจิตเตนะ พุทธรัสมิง ธรรมรัสมิง
ขอบคุณสำหรับของขวัญมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สังฆรัสมิง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยว
ปาปบิดามารดารัสมิง
จะไลฟ์สดจนถึง ปลงผมเลยค่ะ
ปาปะกโต มะยา ขมะทะเม นะคะตังโทสัง สัพพะปาปัง
อนุโมทนาสาธุกันนะคะสวัสดี 3,800ค่ะ
วินาศสันติ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่
ขอบคุณพี่สุมากเลยค่ะ
มโนกรรมสาม
ขอบคุณพี่สุมาลีขอบคุณกาสลอ
ที่ข้าพเจ้า
กองรองโชคนะคะขอบคุณโลกกว้างค่ะขอบคุณ
ได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าและลับหลัง
ดับเบิลนะคะ ขอบคุณเจ้าหนูค่ะ
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
สุดารัตน์ขอบคุณพี่สุดารัตน์ค่ะขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะอนุโมทีนาสาธุค่ะขอบคุณพี่กฤษกรค่ะ
หนักก็ด เบาก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี
ขอบคุณพี่วันค่ะ
ควรก็ดี ไม่ควรก็ดี ต่อหน้าพระพุทธ
ขอบคุณพี่ถิงถิงนะคะ
ต่อหน้าพระธรรม
ขอบคุณพี่ติ๊กขอบคุณพี่ถิงถิงขอบคุณทุกๆท่านค่ะ
ต่อหน้าพระสงฆ์
อนุโมทนาสาธุกันนะคะพวกเรา
ต่อหน้าบิดามารดา
FC ทุกๆท่านอนุโมทนาสาธุกับน้องฟอร์ดนะคะ
ต่อหน้าครูบาอาจารย์
มาร่วมส่ง
ต่อหน้าเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย
พระใหม่กันค่ะ มาบวชพระใหม่บวชพระใหม่
โดยมีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ นางพระธรณี พระเพลิงพระพาย พระแม่พระโพธิ์ศพ พระแม่คงคา ตลอดถึงเทพดาเทพพิยดาทั้งหลาย
ดูเขาทำหน้าทำตาดูแฟนเขาบวชแต่ดูเขาทำหน้าทำตาสิคะ
ที่ท่านเห็นเรา ที่ท่านรู้เรา เราไม่รู้ท่านเราไม่เห็นท่าน ถ้าเราล่วงเกินท่านด้วยกายกรรม
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ด้วยวจีกรรม
อุ้ยมุมนี้ดีมาก มุมนี้ดีมาก
ด้วยมโนกรรม
อุ้ยมุมนี้ดูดีมาก
ที่ข้าพเจ้าได้บังอาจ
นะคะดีมากดูสวยมากดูสิ
ล่วงเกิน
ดู
บิดามารดา
เขานั่งกับเพื่อนๆเขาดูสิ
ครูบาอาจารย์
ดูสิ
เจตนาก็ดี
นั่งยิ้มแย้มยิ้มใหญ่ยิ้มแก้มปีเลยดูสิ
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ยิ้มจนแก้มปี
รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ด
ดิฉันขีอสำรวมก่อนนะคะ
ควรก็ดี
ดิฉันขอสำรวมก่อนค่ะ
ไม่ควรก็ดี ต่อหน้าและลับหลังสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ข้าพเจา
ดูคน้ในงานนะคะ
ได้ประมาทแล้ว
เยอะมาก
ขอให้
มาร่วมอนุโมทนาสาธุกับน้องฟอร์ดเยอะมาก
ผู้มีพระคุณ คือบิดามารดา
เดี๋ยว
จงยกโทษโปรดให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะได้ลา บรรพชาอุปสมบท
แดดเริ่มมาแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่เท่าไหร่
เป็นพระภิกษุสงฆ์ ดำรงเพศ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลย 3,800 นะคะ
ในพระพุทธศาสนา
ขอซูมไม่เห็นนาคได้เลยค่ะ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ เป็นต้นไปเทิน
มาอยู่กับแม่มา
กราบสามครั้งแล้วก็ยกนั้นกราบทั้งหมดเลยนะกราบทั้งมาพ่อแม่ทางโน้นด้วยทั้ง
เอ อสวยดูดู
นายกราบทั้งคุณย่าคุณตาคุณยายทางโน้นเลยกราบเท้าเลยแหละโน้นไปกราบทางโน้นมาเรียงระดับมากราบเท้า
อุ้ยหล่อเลย เอ
กราบเท้าเลย
อกราบเลย
กราบมากราบมาเรียงกันมาเรื่อยๆอ้าวทีนี้ก็กราบมากราบคุณพ่อคุณตากราบไปกราบคุณตากราบมาอ้าวกราบมาทั้งหมดเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะกราบเลยหล่อ เห็นไหมล่ะ
เรียงลำดับกันมาอ้าวกราบ
อนุโมทนาค่ะนานเห็นไหมล่ะ
กราบครั้งเดียวพอลูก กราบครั้งเดียวพอเอากราบครั้งเดียวเอากราบเท้าเลย
ขอ ขมาผู้ญาติผู้ใหญ่ค่ะ
พ่อแม่ก็เอามือคลำตัวลูกน้อยให้
อุ้ยตายดิฉันขนลุกนะเอาดีๆดิฉันมางานแบบนี้ดิฉันขนลุกนะ
ให้พรให้ชัยลูกหน่อยอ่ะ
ดิฉันรู้สึกว่าการเกิดเป็นลูกผู้ชายเนี่ยมันต้องแบบ
ทำอย่างนี้แหละกรรมใดที่ลูกเคยล่วงเกินขออภัยวันนี้ได้ประกอบพิธีทางพุทธการอีสานขอโอกาส
ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แบบนี้นะ ดิฉันขนลุก เอาดีๆเพราะดิฉันก็ยังไม่ได้บวชด้วยดิฉันขนลุกมากจริงๆ
รีด้วยเด้อ เรียนธรรม9ประโยค
เห็นปะล่ะ ดิฉันขนลุกแอบขนลุก
กราบเท้าเลยกราบเท้าเลยไม่ต้องกราบนั่นเลย กราบตักก็ได้กราบเท้าก็ได้
ไม่ต้องไหว้แฟนหรอกค่ะเขาไหว้กันทุกคืน
นั่นแหละ
อันนี้พี่ชัยหรือเปล่า
กราบไป
ไม่ใช่พี่กอฟอันนี้พี่กอฟค่ะพี่ชัยยังไม่มาใช่ค่ะ
มีแต่ลูกมีแต่หลานเท่านั้นเลยโยมเอ้ยไม่มีใครมาจากไหนสายเลือดเดียวกันหมดเลยแหละ
ตื้นตันจริงค่ะ พี่ชัยยังไม่มาค่ะ
พี่ชัยยังไม่มาค่ะ
ไม่มีคนอื่นมาพี่ปนเลย
ใช่ พี่ชัยติดเมียค่ะยังไม่มา
กราบไป
น้ำตาไหลจริงค่ะไหลนานๆได้ค่ะ
กราบไป
ไหลจนกว่าเครื่องจะระเบิดไปเลยค่ะ
กราบไป กราบแล้วยกโทษให้ด้วยแล้วก็เอาอันนั้นให้พ่อด้วย
แดดไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะคุณพี่นี่เดี๋ยวมีช้างมาตั้ง6เชือกนะเธอ
คือลืมเอาเลย กราบหมดตักเลย
แต่เชือกแรกมาแล้วนะช้างเชือกแรกมาแล้วนั่งอยู่นู่น
กราบหมดตักแล้วกลับมาที่นี่คืนนะลูกเอ้ยกลับมาทางนี้คืน
ช้างเชือกแรกใส่กระโปรงสีชมพู
กลับมา
<laughs> ดิฉันล้อเล่นนะคะ จริงค่ะมาอีสานก็ต้องผ้าไหมเนาะ
อย่าล่วงนะลูก
อ้าวนายกลับมานั่งกลับมานี่คืนมา
นี่บาล่ะอุ้ยดูน้องฟอร์ดสิ
กลับมากลับมา
มานั่งกับแม่ตรงนี้มา ผมหานี่เลย
อุ้ยสกาดพี่แพรรี่มาละพี่แพรรี่เอาไว้
ดับปีเลย
ไหนดูสิ
ทำไมต้องกราบเนาะ
กราบเมียไปกราบเมียไหมต้องกราบเมียไหมอ่ะ
จะต้องกราบ
ต้องกราบเมียไหมคะ อ๋อไม่ต้อง
<laughs>
พระหัวเราะ
ไม่ต้องเลยให้เขากราบเองดีกว่า
พระหัวเราะ ต้องกราบเมียไหมเอ่ย กราบเมียเดี๋ยวไปกราบกันในห้องแล้วกันนะ ยิ้มแย้ม นะคะเวลาพระยังหัวเราะดิฉันนะคิดดูสิ
เลยโยมลุกขึ้นเนาะทางนี้ก็ลุกขึ้นไปนั่งด้านโน้นใหม่
ขอโทษทีค่ะดิฉันไม่ได้สำรวมวันนี้
ทางนี้ลุกขึ้น สเนกรอสนารุยเอ้ยสเนกอ้อยเมียกินกุยเรียงระดับเนี่ยใบเมียพอ
ขอโทษทีนะคะ ที่ดิฉันไม่ค่อยสำรวมสักเท่าไหร่ อย่าถือสาดิฉันเลยนะคะ
เนี่ยน้องกัดซอกสเน อ้อยเมียมงกุย
ถือว่าเป็นอรรถรสแล้วกันนะคะวันนี้อุ้ยหล่อมากน้องฟอร์ดเรา
เอาไปตัดทางนู้นเลยก็ได้ไปนั่งตัดทางนู้นเอา ครับทรงอย่างนั้นก็เอาเก้าอี้ไป เดี๋ยวไปตัดทางนู้นเอาเก้าอี้ตัวเดียวกันนะได้เอาเก้าอี้ตัวเดียวกันไป
เห็นไหมล่ะ ขนาดจะบวชเลย
สามคนสามเก้าอี้นะเอาลุกไปทางโน้น
ยังมีออร่าเนาะเนี่ยเขาถึงบอกเนาะว่าคนจะบวชเนี่ยอย่าออกไปไหนก่อนวันบวชเนาะเพราะมันมีออร่าเนาะมันมีออร่ามันมีความแบบ
เอาจนตุกุยโนตัวนี้ตัวโน้นตัวโน้น
มันมีแบบมันมีออร่าคุณ
ไป
เนาะโบราณเขาถึงบอกเนาะว่าคนจะบวชเนี่ยอย่าออกจากบ้านเนาะ ดูสิมันมีออพระเขามีออร่าน่ะ
เดี๋ยวอ้อยตัวกันอีโน่อาจารย์กัดเทให้อ้อยตัวกันอีโน่
ใช่ค่ะบุญจับดูสิ ดู บุญจับไหม
แต่นอนตอนนี้อันนี้ดาวยายคนเลย
อุ้ยไอ้เต้าฟอร์ด อุ้ย เดี๋ยวโดน จริงค่ะพี่แพรรี่ให้เกียรติมากตื่นแต่งหน้าทำผมแต่ตีสี่ <laughs> แต่งหน้าผมแต่ตีสี่แต่เสร็จ8 โมงฉันแล้ววันนี้นางแบบค่อนข้าง strict มากแบบว่าผมเป็นยังไงหน้าเป็นยังไงชุดเป็นยังไงกลัวไม่สวยไงกลัวแบบมาปะกับแม่แม่เลยดูสิดูแม่แม่ดูนี่เห็นไหมล่ะดูเห็นไหมสำรวมดูนอบน้อมถ่อมตนเหมาะกับการเป็น ลูกสะใภ้ค่ะ อุ้ยอุ้ยเห็นไหมล่ะเขาอุ้ยดูเขาเหมาะกับการเป็นลูกสะใภ้ไหมล่ะ
อะไร
5,000 คนเลยนะ5,000ไม่เลิศเหรอหมายถึงตัวเองไม่เลิศหรือยังไง กล้องเขาบอกกล้องนี้ไม่เลิศ กุลสตรีไทย มาเดี๋ยวเราจะปลงผมละเดี๋ยวเรา มาไลฟ์ตรงปลงผมกันนะคะ เดี๋ยวดิฉันไลฟ์ไปด้วยก็ต้องซับหน้าของพี่แพรรี่ไปด้วยค่ะ อาจารย์
เดี๋ยวถ่ายรูป
อาจารย์
ถ่ายรูปก่อนไหม
อาจารย์ค่ะ
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปไม่เกิดเองแคบเกิด ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวปลงผมแล้วมันไม่สวยไง
เดี๋ยวปลงสวมมันไม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอ จะแพนกล้องไปทางน้องฟอร์ดก่อนนะคะ สวัสดีน้องฟอร์ดนะคะ ช้างเชือกแรกเราได้แต่งหน้าทำผมเรียบร้อยแล้วค่ะ ช้างเชือกแรกแต่งหน้าทำผมเรียบร้อยแล้วค่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักมากทุกคนแคปรูปนี้ไว้เลยแคปไว้เลยทุกคนแคปไว้เลยไม่ใช่งานแต่งนะคะงานบวช
คุณแม่ได้ขอพัดลมก่อนนะคะเดี๋ยวเก็บพัดลมก่อนขอพัดลมก่อน
ถือให้พี่แป๊บนึงถือให้พี่แป๊บเดียวอุ้ยไม่ได้ถือให้หนูก่อนเลยครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวนะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ แคปกันไว้เลยนะคะ รูปนี้สวยมาก ประวัติศาสตร์จงจารึกค่ะ